ทาโรต56 สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้เรามาทำคลิป random สั้นๆนะคะ เรามาทำเกี่ยวกับ เขาคนนั้นนะคะ เคยฝันถึงคุณไหมคะ แล้วก็ฝันว่ายังไงนะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้ไพ่แม่มดนะคะ ไพ่แม่มดนะ โอเค นะคะ เป็น random นะคะ อย่านำไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ต้องบอกเอาไว้ก่อนนะคะ อย่านำไปตัดสินใจอะไรที่มันสำคัญนะคะ ถ้าไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณ มันเป็น random ของคนที่เป็นพลังงานรวมนะคะ มาเปิดหน่อย <laughs> เขากำลังสอนแมวทำอะไร <laughs> ถามว่าฝันถึงคุณไหม ตอบมาเดี๋ยวนี้ ฝันถึงคุณไหมคะ เราฝันได้ยังไง เขาฝันว่ายังไงนะคะ จะเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายเป็นเพศไหนวัยไหนได้หมดนะคะ ต้องบอกอย่างนั้นนะคะ โอเค เรามาเข้าคำถามกันเลย หรือว่าหัวข้อ random กันเลยนะคะ ว่าคนของคุณเนี่ยเขาฝันถึงคุณไหม แล้วฝันว่ายังไงนะคะ ตอนแรกไพ่เปิดออกมานึกว่าจะไม่ฝัน ถามว่าฝันไหมฝันแต่ไม่บ่อย ต้องใช้คำนี้นะคะ ฝันแต่ไม่บ่อยนะคะ เพราะว่าคนของคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ บ้าเงินนะคะ ขยันหาเงิน ขยันหาเงิน ชอบเงิน ชอบหาเงิน ชอบใช้ชีวิตอยู่กับเงิน อะไรที่ทำแล้วได้เงิน ทำหมดนะคะ คนนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายเพศไหนวัยไหนได้หมด ก็เป็นคนของคุณที่คุณเข้ามาถามก็แล้วกันนะจ๊ะ แล้วทีนี้ฝันว่ายังไง เขาฝันว่าเขากับคุณเป็นคู่กันนะ แล้วก็ เป็นคู่กันเขาฝันว่าคุณกับเขาอ่ะเป็นคู่กันคือเกิดมาคู่กันแล้วก็ได้ใช้ชีวิตได้มีครอบครัวด้วยกันแต่แบบเขาเหมือนตัดพ้อตัวเองในฝันนะว่าแบบมันคงเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรอย่างเงี้ย มันแบบมันคงยากเนาะอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยมีความรู้สึกว่ามันคงต้องพักความคิดของตัวเองเอาไว้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย เขาฝันนะเขาฝันว่าเขาอยากให้คุณกับคือคุณกับเขาเขาอยากฝันว่าคือเหมือนว่าเขาคิดว่าจินตนาการในฝันอะมันเป็นสิ่งที่อยู่ใต้จิตสำนึกของเขาที่เขาคิดเกี่ยวกับคุณแหละว่าเขาอะคิดว่าคุณคือคู่ของเขาแล้วเขาก็อยากใช้ชีวิตครอบครัวเนี่ยกับคุณเห็นไหมเขาอยากใช้ชีวิตครอบครัวกับคุณแบบเนี้ยเห็นปะมี10 เหรียญแล้วก็คือรวยแล้วด้วยนะคะแต่เขาตัดพ้อตัวเองในฝันว่าแบบโอ้ย มันเป็นอะไรที่มันยากจังอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกมันคงมีปัญหาแล้วก็อุปสรรคมากมายมันก็เลยทำให้เขาเบรกตัวเองคิด พักเอาไว้แค่นั้นแหละนะแล้วก็ตัดจบความฝันตัวเองมืดดำสนิทเลย <laughs> โอ้ยน่ารักนางสารจริงเลยเอา มา งั้นขอไพ่สรุปหน่อยละกันนะคะว่าไพ่จะพาไปในทิศทางไหนนะคะ ไพ่จะพาไปทิศทางไหนนะ ขอบทสรุป King of Cup ก็รักกันไง เขาก็รักคุณไงรักมากนะ น่ะเห็นป่ะแล้วก็อยากดูแลคุณดู คุณกับเขาคู่กันจริงแหละพ่อคุณแม่คุณเอ้ยหรือว่า จะอะไรก็แล้วแต่น่ะ ไพ่สรุปก็ออกมา ปังปุริเย่ไม่มีอะไรเกินนะ นะ หมอจะบอกงี้นี่คุณเห็นไหมนี่ King of Pentacles นะคะแล้วนี่ Queen of Pentacles เนี่ยไพ่คู่หนึ่งคู่ละ ไพ่คู่หนึ่งคู่เกิดขึ้นนะคะแล้วเนี่ยอะไรเห็นไหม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  King of Cup นะคะแล้วก็ Queen of Cup เอาคู่สองคู่มันจะไปไหนกันได้คุณทั้งคู่ก็คือคู่กันจริงๆนั่นแหละเกิดมาเพื่อคู่กันน่ะแต่ว่าไพ่สรุปน่ะบอกมาแบบนี้ว่า คุณและเขาว่าความรักของคุณและเขาอะเห็นไหมคะมันเป็น Page of Cup อะมันต้องค่อยๆเริ่มค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะค่อยๆเริ่มต้นกันนะคะ อย่าแบบ คิดอะไรแบบว่าปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหรือว่าคิดเร็วทำเร็วมันไม่ใช่อ่ะความรักของคุณทั้งคู่มันจะเป็นแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่เชื่อเถอะว่าสุดท้ายแล้วน่ะ เนี่ยมันจะมั่นคงนะจ๊ะ โอเค The Best Friend Tarot 56 ลาไปก่อนนะคะในคลิป แรนดอมนี้นะคะเราก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังพี่หมอตั้งแต่ต้นจนจบนะคะ อะไรดีๆก็น้อมรับไปส่วนอะไรไม่ดีก็คอยระวังไว้ระวังแล้วก็เตือนตัวเองนะคะ ดูอย่างมีสตินะคะ แล้วก็อย่านำไปตัดสินใจใด ๆ ทั้งสิ้นที่เป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของคุณ เพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคุณ ถ้าอยากจะให้แม่นอยากจะให้ตรง แนะนำมาดูดวงส่วนตัวนะคะ แต่ว่าสะดวกใจดูกับท่านไหนดูได้เลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นพี่หมอก็ได้ แต่ถ้าเรามีดวงสัมพันธ์กันเราจะได้ดูดวงด้วยกันนะคะ ก็ขอบคุณที่ติดตามนะคะ ทุกๆกำลังใจทุกๆแรงใจเนี่ยสำคัญมากสำหรับพี่หมอ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ